ครั้งนี้เพจที่นี่อ่างทองจะพาทุกๆคนได้มาเที่ยวกราบไหว้พระใต้โบสถ์แห่งเดียวในจังหวัดอ่างทองกันนะครับ ที่วัดพานิชตำบลบางปรากฏอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับ โดยในอดีตนั้นมีพ่อค้าไม้ชื่อนายพัฒน์นันนุ่ม ชาวพิษณุโลกครับล่องแพซุงลงมาทางใต้ และได้จอดแพซุงตรงท่าน้ำซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำการค้าไม้ซุงครับ เมื่อเลิกกิจการการค้าขายก็ได้ซื้อที่นี่ตรงนั้นจัดสร้างขึ้นมาเป็นวัด โดยตั้งชื่อวัดว่าวัดใหม่พานิชแต่ชาวบ้านนะครับจะเรียกว่าวัดใหม่ท่าซุง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ได้เปลี่ยนนามของวัดเป็นวัดพานิช สิ่งที่น่าสนใจของวัดพานิชนะครับก็คือการเดินลอดใต้โบสถ์ไหว้พระพุทธบาทจำลอง และพระใต้โบสถ์แห่งเดียวในจังหวัดอ่างทองที่หาชมได้ยากนะครับ ก่อนกลับก็มากราบไหว้ขอพร หลวงพ่อพุทธศิลา พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดพานิชแห่งนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะมากราบไหว้พระใต้โบสถ์แห่งเดียวในจังหวัดอ่างทองกันได้นะครับ ที่วัดพานิชตำบลบางปรากฏอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับ